บอร์ดแมนยูยังอยากเก็บเขาไว้แม้ไม่ได้ลงเลย ฤดูกาลที่เพิ่งจบไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือเป็นหนึ่งในซีซั่นที่น่าผิดหวังที่สุดของสโมสร แต่ในความวุ่นวายก็ยังมีชื่อของชายวัย สามสิบเก้า ปีที่กำลังจะได้สัญญาใหม่ นั่นคือทอมฮีตัน แม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงสนามเลยแม้แต่นัดเดียวในซีซั่นนี้ แต่สิ่งที่ฮีตันทำกลับมีค่ามหาศาลในห้องแต่งตัว บรรดาสตาฟโค้ชยืนยันเสียงเดียวกันว่าฮีตันคือหนึ่งในผู้เล่นที่ช่วยดูแลและให้คำแนะนำแข้งดาวรุ่งได้ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมแมนยูไนเต็ดกำลังเตรียมตัวเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านอีกครั้ง หลายคนจะอำลาทีมไป โดยเฉพาะพวกที่สัญญาจะหมดในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างอีริกเซน อีแวนส์ และลินเดเลิฟ แต่ฮีตันกลับได้รับความไว้วางใจให้เป็นมือ สาม ของทีมต่อในฤดูกาลหน้า เขาอาจไม่ได้โชว์เซฟในสนาม แต่การอยู่ข้างหลังช่วยสร้างสมดุลในทีมอย่างเงียบๆ ก็ไม่ต่างจากการเซฟที่สำคัญในห้องแต่งตัวเลย สัญญาใหม่อาจกำลังมา และหากไม่มีอะไรผิดพลาดฮีตันก็เตรียมจะเป็นเสาหลักเงียบๆให้ทีมอีกครั้งในซีซั่นหน้า
ดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน ดอทฟุตบอล.